ายแล้วนะคะ อยู่ลำนาลายแล้วนะคะ ทางนู้นก็น่าจะมีพอหนุน เนาะ ไปดูก่อนถ้าไม่มีก็กลับออกมาทางนี้เนาะ พี่เล็กจะมา พี่เล็กจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะทุกท่านจ๋า มาไวไปไวเคมไวนะคะ พี่เล็กมาถึงเมื่อคืนเนาะ มาถึงเมื่อคืน ตอนนี้กำลังจะกลับนะคะ อยู่ลำนาลายแล้วนะคะ ทุกท่านจ๋า อยู่ลำนาลายแล้ว พี่เล็กมาไวไปไวเคมไวนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ซื้อกับข้าวตลาดลำนาลาย ซื้อยาไป ร้านยาเปิดหรือยังนะพ่อเนาะ ซื้อยาคลายเส้นไปสักสิบ เกี่ยวแล้วนะคะทุกท่าน ลำนาลายนะคะ
ตอนนี้ก่อน ไปไหมล่ะ
จอด ร้าน ร้านยาอยู่ไหนอะ นี่ จอดหน้านี่ก็ได้พ่อ ถ้ามีที่จอดนะ ถ้ามีที่จอดก็จอดหน้านี่ก็ได้ จอด จอดแถวข้างหน้านี่แหละ
ช่องจอดปะ ได้เนาะ
จอดได้ จอดได้ จอดเลย จอดเลยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวจะไปหาซื้อกับข้าวก่อนนะคะ ไม่ได้มาซื้อทองนะคะ ทุกท่านจ๋า ไม่ได้มาซื้อทอง ทองบาทเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ทองบาทเท่าไหร่ สี่หมื่นกว่าแล้วมั้งเนาะ อุ้ย เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนนะ มาเดินตลาดลำลายกันนะคะ ทุกท่านจ๋า โอ้ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ขี่ไม่ได้นะคะ มาเดินดูว่ามีอะไรขายมั่งเนาะ เขายัง เขายังกำลังเปิดนะคะทุกท่าน นี่รังผึ้ง อุ้ยหอมรังผึ้ง อุ้ยขอมาขายทุเรียน
อ่า เอาจับแล้วปล่อยมันก็วิ่งลงข้างล่างแหละครับ
โลละร้อยห้าสิบ อ๋อ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ได้เลย
ทุเรียนโลละร้อยห้าสิบ ทุเรียนโลละร้อยห้าสิบนะคะ ทุกท่าน กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ใช่กรอบในกรอบนอก อู้ซื้อกล้วยทอดดีกว่า เอากล้วยทอดค่ะ ยี่สิบบาท เดี๋ยวหาตังค์ก่อน ซื้อกล้วยทอดยี่สิบบาท เดี๋ยว หาตังค์ก่อน
ชอบทุเรียนป่ะ
ฮะ
ชอบทุเรียนนะ อยากมีสาวขายโล
อ๋อ
หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวนะคะ
หวานจังเลย
มาจากสวนเหรอทุเรียน
ย่ามันจะสวน จ้ะ
ขอบคุณค่ะ มีผักอะไรขายมั่งเนาะ ผักบุ้งกำละห้าบาท ผักบุ้งกำละห้าบาทนะคะ แตงโมสามสิบห้าบาท แตงโมลูกใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไปดูกับข้าวก่อนนะคะค่ะ ไปดูกับข้าวว่าจะซื้ออะไรไปกินเนาะ ลำลายนะคะทุกท่าน มีแต่เพลงเนาะแถวเนี้ย มีแต่เพลงไม่เป็นไรนะคะทุกท่าน เดี๋ยวมาดูก่อนเนาะว่ามีอะไรขายมั่งเนาะ มันเช้าอยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ อันนี้คืออะไร ตาลนะคะ น้ำตาลสดเหรอ น้ำตาลสด เอาขวดหนึ่งค่ะ น้ำตาลสดหนึ่งขวดนะคะ ซื้อน้ำตาลสดหนึ่งขวดขอวางหน่อย น้ำตาลปี๊บถุงเท่าไหร่อ่ะ น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหม น้ำตาลมะพร้าว
จ้าขวดเดียวเหรอจ๊ะ
เอาขวดเดียวจ้ายี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท จ้าน้ำตาลครึ่งครึ่งโลสามห้านี่เจ็ดสิบจ้ะ
อืม ยี่สิบห้า ทอนมาแปดสิบ
จ้า
ขอบคุณนะคะ ทุกท่านจ้า พี่เล็กขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะ